สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมช่องมีบุญลูกแม่วา คลิปนี้นะคะ แม่วาก็พามาชมเด็กๆ ตอนที่แม่วาปล่อยเด็กๆเปิดประตูให้ออกมาเล่นข้างนอกห้องกันนะคะ ค่อยๆเดินกระย่องกระแย่งลงบันไดมานะคะ บางใครลงมาเร็วก็จะมาจองที่ขั้นบันได เพราะว่าถ้าเรามานอนตรงที่บันไดนี้นะคะ ก็สามารถจะมองออกไปข้างนอกหน้าต่างได้นะคะ น้องออนกำลังงุนง่านงุนง่านนะคะ หาขั้นบันไดจองค่ะ หาไม่ได้สักทีนะคะ เต็มไปหมดเลย น้องออน น้องสีส้มนะคะ น้องออนค่ะ หาไม่ได้สักทีก็กระโดดลงนะคะ กระโดดลงไว้ข้างล่างเลย ไปรอข้างล่าง ที่เหลือก็จองขั้นบันไดก่อนค่ะ เริ่มลงมากันแล้วนะคะ อีกห้องหนึ่งก็เริ่มลงมาแล้ว แก๊งแมวเมิน น้องน้ำชากับกาแฟนะคะ วิ่งลงมาสีน้ำตาลคู่นะคะ ตามด้วยน้องมณีนะคะ ชั้นบน ค่อยๆเดินย่องๆมา ก็จะมีแบบไม่คุ้นสนิทกันมากเท่าไหร่นะคะ พอเวลาออกมาเจอกันก็จะมีแบบสงสัย จะสำรวจกันก่อนนะคะ พอเวลาแม่วาเปิดออกมาให้อยู่รวมกันนะคะ ที่บ้านแม่วาจะเป็นบ้านที่ค่อนข้างแคบ แคบมากๆ ถ้าปล่อยรวมกันมาหมดเลยแล้ว พื้นที่ที่จะให้เด็กอยู่รวมกันน่ะ มันค่อนข้างจะคับแคบมาก แม่วาถึงได้นะคะ แม่วาถึงได้ให้น้องก็จะแบ่งเป็นโซนๆ อยู่ในห้อง ในห้องเขาก็จะกว้าง กว้างมีอาณาเขตที่วิ่งเล่น ที่นอนชมวิว จะเยอะมากกว่า และอีกอย่างหนึ่งก็ด้วยความที่ในโลกส่วนตัวของแต่ละคนนะคะ มันไม่เหมือนกัน บางคนชอบสันโดษ ชอบนอนนิ่งๆ ไม่ชอบยุ่งวุ่นวาย ไปเจอพวกน้องๆดื้อกันบ้าง บางครั้งเขาก็จะมีอารมณ์หงุดหงิด แล้วก็เหมือนจะขู่กันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง บางครั้งแม่วาก็ต้องช่วยห้ามต้องรีบมีบ้างค่ะ ไม่ใช่แบบน่ารักเรียบร้อยนะคะ เด็กๆบ้านแม่วาก็มีดื้อมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แม่วาก็ปล่อยไม่ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเรา เอามารวมกันแบบนี้นะคะ แม่วาก็ต้องคอยดูเป็นพิเศษ ก็ต้องคอยมองว่า ตัวไหนมันมีพฤติกรรมยังไง น้องมะลินะคะ สีดำเริ่มย่องย่องลงมาแล้วนะคะ ตามด้วยน้องมณี น้องมณีเดินมาแล้ว กำลังดมดมน้องชินจังนะคะ สีส้มนอนขวางน้องมณีกับน้องมะลิอยู่นะคะ น้องมณีกระโดดข้ามแล้วค่ะ น้องมะลิยังกลัวพี่ชินจังอยู่นะคะ ยังถอยหลังกลับค่ะ ถอยหลังกลับ สำรวจนะคะ น้องมณี น้องมณีแมวมึน น้องชินจังนี่เขาจะเป็นแมวรุ่นใหญ่ ใหญ่มากนะคะ น้องชินจังก็จะอายุนี่10 กว่าปีแล้วค่ะ อยู่กับแม่วามานาน นานมากๆ ที่เหลือนี่คือเขาก็จะมีโลกส่วนตัวนะคะ นอนเป็นแถวเลยค่ะ ที่ขั้นบันได น้องกาฟิล น้องโคล่า น้องลูกเทานะคะ หลับอย่างเดียวเลยค่ะ น้องมะลิก็ยังยกยกยงยงอยากจะข้าม พี่ชินจังก็ไม่กล้านะคะ นักสำรวจค่ะ น้องมณีสำรวจนะคะ น้อง น้ำชานะคะ อยู่ในรัง ตามด้วยน้องมณีเข้าไปสมทบนะคะ เด็กๆที่บ้านแม่วาชอบรังนะคะ แม่วาต้องมีรัง เอาวางไว้เป็นจุดๆนะคะ เดินลงมาอีกแล้วนะคะ น้องเมษานะคะ สีดำ ก็มาหยุดตรงที่เดียวกับน้องมะลินะคะ ไม่กล้าเดินข้าม พี่ชินจังนะคะ ก็หยุด จะนอนตรงขั้นบันไดก็เต็ม จะข้ามมาก็ไม่กล้านะคะ น้องมณีกับ น้องน้ำชานะคะ สำรวจในรังกันนะคะ นี่นะคะ แสบสุดก็ค่ะน้องมณีนะคะ แก๊งแมวมึนเรา สำรวจทุกพื้นที่ว่าจะมีอะไรรื้อได้ไหม น้องมณีนี่หลังจากการทำหมันแล้วน้องจะอ้วนนะคะ จะตัวโตมากเลย ไปแล้วค่ะน้องมณี พี่ชินจังทำยังไงล่ะคะ ไม่ออก น้องๆก็ไม่กล้าเดินลงมากันนะคะ พี่ชินจังนอนขวางทางอยู่ เริ่มแล้วค่ะนะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว เดินลงมาแล้วน้องมะลิกับน้องเมษานะคะ สำรวจนะคะ ดม มีกลิ่นอะไรแปลกๆ เริ่มสำรวจพื้นที่กันนะคะ น้องเมษา น้อง ถุงเท้าขาวนะคะ หนวดน้องจะสวยค่ะ น้องเมษา น้องชินจังเข้าไปอยู่ในกล่องแทนนะคะ สำรวจพื้นที่กันนะคะ เด็กๆ ก็ จะปล่อยออกมานะคะ เป็น ช่วงๆนะคะ แม่วาก็ไม่ได้ปล่อยเด็กๆออกมารวมกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่าพื้นที่แคบ แคบมากๆ แทบจะไม่มีที่เดินเลยนะคะ ไหนจะกรงน้องประถมที่ใหญ่มาก แล้วก็พื้นที่ที่วางตรงนู้นตรงนี้บ้าง มันก็จะแคบ แคบมาก มีแค่พื้นที่ที่เดินนิดๆหน่อยๆ ส่วนมากแม่วาก็จะให้อยู่ในห้องกันนะคะ น้องประถม เจอกรงน้องประถมเข้าไปก็ครึ่งทางเดินแล้วนะคะ กรงน้องจะใหญ่มาก น้องก็เลยมีความสุข มีพื้นที่วิ่งเล่น นอนเล่น เหมือนออกมาวิ่งเล่นข้างนอกเลยค่ะ เพราะพื้นที่ที่อยู่ในกรงนี้ ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วไปเจอบ้านแคบด้วยก็เหลือทางเดินไว้หน่อยเดียวค่ะ พื้นที่แคบๆข้างล่างก็จะมีกันไม่เยอะก็นี่นะคะ ให้วิ่งเล่นกันได้พอประมาณ แต่ก็ไม่เยอะ จะมีเหลือแค่ช่องทางเดิน แล้วก็ช่องที่ว่าให้เล่นกันก็ไม่มากมาย ก็ ฝากความน่ารักของเด็กๆ เอาไว้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆกำลังใจที่ ทุกๆท่านส่งให้กับเด็กๆเสมอมา ขอบพระคุณมากๆค่ะ